สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับนิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นิวก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนอีกเช่นเคยค่ะ โดยวันนี้นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องเครื่อง Visia ของแผนก Beauty ค่ะ โดยนิวก็จะมาแนะนำนะคะว่าเครื่องเอาไว้ใช้ทำอะไร พร้อมกับบอกวิธีเปิดเครื่องง่ายๆนะคะ ว่าทำได้ยังไงเนี่ยก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะ โดยหน้าตาของเครื่อง Visia นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยชุดคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ตัว hood ค่ะ เอาไว้สำหรับตรวจสภาพผิวหน้าของคนไข้ค่ะ การเปิดเครื่องนะคะ เริ่มแรกให้เปิดที่ตัว hood ก่อนค่ะ โดยจะมีสวิตช์อยู่ที่ด้านหลังนะคะ เมื่อกดไปหนึ่งทีเนี่ยก็จะมีไฟสีเขียวติดนะคะ พร้อมกับจะมีไฟสว่างขึ้นที่หน้าตัว hood นั่นเองค่ะ หลังจากเปิด hood เสร็จเนี่ยก็มาเปิดตัวคอมพิวเตอร์ได้ตามปกติเลยนะคะ ก็คือเปิดที่ตัวเครื่องแล้วก็เปิดที่หน้าจอรอเขาโหลดสักครู่ค่ะ เมื่อคอมพิวเตอร์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเข้าไปที่โปรแกรม Can Feel Facial Image ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ รอเขาโหลดสักครู่ค่ะ ตอนโหลดเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อเขาโหลดเสร็จเนี่ยเขาก็จะเข้าไปที่หน้าที่จะเริ่มทำเคสค่ะ ซึ่งหน้าตานะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเครื่องพร้อมที่จะเริ่มทำเคสคนไข้แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ